หล่อคุ้มค่าการรอคอยมากๆค่ะเมื่อได้เห็นพระเอก Dome pakorn ลำมา fitting เป็นคนสุดท้ายของวันนี้ปรากฏตัวปานเทพบุตรในชุดสูทพอดีตัวเพื่อมารับบทนักธุรกิจหนุ่มหล่อขั้นเทพนาคินไกรตระกูลผู้ที่จะมาเปิดศึกทั้งรักทั้งแค้นใส่นางเอก Janie Tienphosuwan ในละครเรื่องล่าสุดของค่ายโพลีพลัสเสน่หาสัญญาแค้นเมื่อพระเอกนาคินฝังใจว่าปานตะวันเป็นผู้ทำให้ภรรยาของตัวเองประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตสีดปากรอดูพี่โดมหล่อโหดดิบแบบซาตานไว้ได้เลยรวมด้วยกันกันตะถาวรคู่ลิเดียใน character คู่กัดคู่แซบยังมีแก้มบุ๋มและบิ๊กทองภูมิโอ้โหอย่างนี้ต้องรีบถ่ายทำรีบปิดกล้องเพราะแฟนๆอยากดูกันน้ำลายสอแล้วค่ะ
ผมชอบมากนะคือจริงๆแล้วตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นคนเล่นอะไรแบบนี้น่าจะเหมาะนะฮะคืออาจจะเป็นบุคคลที่มี เรื่องราว ในในใจนะมีความแค้นมีความอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับนางเอกเองเลยนะคือท้ายสุดแล้วความแค้นเนี่ยจะนำพาไปสู่ ความรักโดมรู้จักเจนนี่มานานมากครับเฉียดกันไปเฉียดกันมาไม่เคยได้มีโอกาสร่วมงานสักทีนะทีนี้นะฮะเดี๋ยวรับรองว่า ใครเป็นแฟนเจนนี่เดี๋ยวผมจะจัดการให้เต็มที่เลยครับจูบจูบตบตบกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับตามสไตล์กันไปแต่รับรองว่าโดนแน่นอนจิกหมอน <laughs> น้ำหมากกระจายแน่นอน